สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยกันแบบสบายๆนะเพียงแต่ว่าหมอภาอยากจะมาคุยใน นี่คือครบรอบ2 ปีแล้วที่หมอภาตอนนั้นคือผมร่วงหมดหัวเลยนะอยู่ๆมันก็ร่วงขึ้นมานะ หมอภาได้ทำจุดเริ่มต้นอะหมอภาได้ทำคลิปหนึ่งก็คือในเรื่องของ จิตหลุดนะคือหมอภาจิตหลุดแล้วหมอภาได้พบสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆมากมายนะ เลยมีความรู้สึกเหมือนประทับใจไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวอะก็เลยอยากจะทำคลิปเสียงนะคะตอนนั้นทำคลิปเสียงไว้แล้วก็ลงทีแรกก็แชร์ให้เพื่อนๆฟังก่อนหรือว่าอาจจะเก็บไว้คนเดียวนะคิดนะก็เลยลงใน YouTube อะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ พอลงเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งมาคือนานมากอะไรเงี้ยก็ประมาณเกือบปีนะเกือบปีเลยทีเดียวก็คือปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้สนใจเลย แล้วพอแม่มีอีกช่วงหนึ่งรู้สึกแบบ มันมีความรู้สึกจากข้างในอะว่า อยากทำคลิปแล้วก็แบ่งปันในเรื่องของ การเปิดตาที่สามเพราะ หมอภารู้สึกว่า ตัวตนของหมอภามีความรู้สึกว่า ชีวิตที่ผ่านมานะในวัยเด็กแล้วก็เติบโตขึ้นมามันมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายทำให้เรารู้สึก ทุกข์แล้วก็เราก็จะเก็บความเจ็บปวดไว้จากข้างในใช่ไหม ความเจ็บปวดไว้ข้างในก็เลยมีความรู้สึกว่าณขณะนะเรารู้สึกเหมือนการโปร่งโล่งสบายขึ้นภายในจิต แล้วบังเอิญไปพบเจอกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะมีปัญหาคือก็จะพูดคุยกันปัญหานั่นนี่หรือบางคนถึงขั้นที่ว่าไปปฏิบัติธรรมอะไรมากมายแต่ก็เป็น10 ปีนะบางคนก็อาจจะ20 ปีเหมือนทั้งชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้รับผลหรือจิตคือไม่นิ่ง ขนาดเขาไปปฏิบัติธรรมเป็น10 กว่าปีแต่ทำไมเขาถึง กลายเป็นโรคซึมเศร้านะนี่คือ สุภาเลยคิดว่า ภาก็เลยพยายามแบบ ลองทำคลิปออกมา แต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดใช่ไหมไม่ค่อยชอบพูดอะไรอย่างก็คือตัวเองพูดที่บอกว่าพูดไม่ค่อยชัดนะในเรื่องของ คำควบกล้ำหรือว่าคือในวัยเด็กที่หมอภาเคยแบบเวลาพูดเนี่ยมันจะกลับกันนะ แล้วก็ลอย เข้าแถวเข้าถอย แก้วก้อยอะไรอย่างคือหมอภาจะพูดลักษณะนี้ก็เลยแบบไม่อยากจะพูดก็จะเป็นคนอยู่ชอบอยู่คนเดียวนิ่งๆเฉยๆเนี่ยก็เลยทิ้งช่วงไว้ พักหนึ่งทำแล้วก็ทิ้งช่วงอีก แล้ว เหมือนมาจากข้างในมันเรียกร้องนะก็เลยอยากกลับมาทำอีกก็เลยคิดว่า ตั้งใจว่าจะกลับมาทำแล้วก็จะทำแบบเต็มที่อะไรเงี้ย แต่ทีนี้ตอนนั้นนะหมอภาก็ไม่รู้ว่า ตอนนั้นหมอภาไม่ได้พูดในเรื่องของการตาที่สามหมอภาจะพูด จะคุยในเรื่องของ แบบว่า เราจะทำอย่างไรให้สามีภรรยาต้องรักกันเมื่อมีปัญหาใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องความรักอะไรเงี้ย เกี่ยวกับปัญหาครอบครัวหรืออะไรหมอภาไม่ได้พูดกันเปิดตาที่สาม แล้ว จิตของหมอภาก็อย่างที่บอกมันก็ยังวกกลับมาที่จะต้องพูดในเรื่องของการเปิดตาที่สาม พอหมอภาตั้งใจครั้งหนึ่งนะ <laughs> ก็คือมันหลายครั้งแต่ว่าเรายังไม่ได้สื่อออกไปอ่ะ ทีนี้ก็เลย ตั้งใจแล้วหมอภาก็เลย ตั้งใจว่าจะสอนเปิดตาหมอภาก็เลยเปิดคลิปแรกเลยนะคลิปที่บอกว่าการเปิดตาที่สามแบบ ปรัชญาใช่ไหม เนี่ยคือเมทาฟิสิกส์เนี่ยคือเป็นการเอา แก่นสารหรือความรู้ที่หมอภาเข้าใจณขณะนั้นอะ มาเล่าสู่กันฟังใช่มา ออกคลิป พอหมอภาออกคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย ก็เพียงไม่กี่ ไม่ถึงเดือนหรือ2 เดือน 2 เดือนอะไรเงี้ยหมอภาไปก็ลืมไปแล้วล่ะ อยู่ๆแบบ ผมก็แบบเหมือนร่วง ทีแรก หมอภาก็จับอย่างงี้ใช่ไหมจับอย่างเงี้ยนะ อยู่ๆ ติดมาเอ๊ะ อะไรเงี้ย ก็ทำอีกโอ้โหมันร่วงออกมาเป็นกำๆๆนะแล้วหลังจากนั้นมันก็แบบโอ้โหร่วงเยอะมากทุกวันทุกวันเลย จนหมอภาคิดว่ามันคงจะหยุดใช่ไหม มันคงจะหยุดแต่ที่ไหนได้อะ มันร่วงจนแบบไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่าหมอภาจำได้ดีเพราะ ในเดือนพฤษภาเนี่ย เป็นเดือนที่ว่าลูกสาวของหมอภารับปริญญาใช่ไหม แล้วตอนนั้นคือช่วงนี้ก็โอ้ห่างมากข้างหลังก็ไม่มีหมอภาก็เลย เก็บนะเก็บ <laughs> เอาตรงเนี้ยที่มีอยู่ไว้ข้างหน้าแล้วก็เหมือนกับ สวมมัดอะไรสักหน่อยหนึ่งไปรับลูกสาว ไป รับมันรับปริญญาตรีนะคะ ก็คือ แล้วพอมันร่วงทีนี้โอ้โหหมดเลยหมอภาก็เลยตัดสินใจ โกนผมทั้งหมดเลย โกนหมดเลย โกนหมดเลย ช่วงขณะนั้นก็จะมีคนทักว่าไปบวชชีอะไรที่ไหนมาจริงๆแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราได้บวชชีสิ่งนี้คือหมอภาถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ เหมือนกับว่าเรามีความตั้งใจ จากข้างในจริงๆที่จะ มาใช้ประสบการณ์ของเราอะโดยตรงนะหมอภาก็ศึกษาจากตำราหรืออะไรบ้างเนี่ยค่ะแต่ ด้วย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมอภาคือใช้ประสบการณ์จริงๆของเราเองเลยค่ะเนี่ยคือ สาเหตุที่ผมร่วงหมด ค่ะ หมอภาก็ไปหาหมอนะ ไปหาหมอหมอก็ตรวจเช็คอยู่ตอนที่ผมร่วง ไปหาหมอหมอก็เช็คดูแล้วไม่มีโรคอะไร เขานัดหมอภาไปเจาะเลือดถึง4 ครั้งนะว่าเป็นโรคอะไรเนี่ยก็หาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันแล้ว เขาก็นัดอีกนะ หมอภาก็เลยคิดว่า คือเหมือนกับเรารู้จากข้างในเหมือนกันว่า หมอภารู้แล้วว่าสาเหตุที่เหมือนกับว่า ผมร่วงคือเหมือนกับว่า เขาจะปลดปล่อย ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับหมอภาก็คือ นะ หมอภาคือจะต้องมา สอนแล้ว แบ่งปันในสิ่งที่หมอภาได้รับ นะ คือสิ่งนี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นหมอภาก็ขอขอบคุณแบบทุกท่านที่ ได้ฟังหรือชมคลิปของหมอภาและก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หมอภานะคะค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะหมอภาก็พยายามที่จะนำเสนอสิ่งดีๆที่ว่ามันสามารถพิสูจน์ได้จริงนะนำมาเสนอนะคะ พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ